สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามา pick a card กันในหัวข้อ พวกที่หยามคุณไว้กำลังจะเห็นอะไรจากคุณนะครับ มีไพ่ให้คุณเลือกทั้งหมด 3 กองนะครับ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 ให้เวลาคุณเลือกกองไพ่นะครับ ไปเลือกกองไพ่กันได้แล้ว เราไปฟังคำทำนายกันนะครับ timestamp อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ คลิกด้วยตัวเลขเวลาของแต่ละกองไพ่ได้เลย ไปฟังคำทำนายกันคนที่เลือกไพ่กองที่1หรือคนที่เลือกไพ่กองนี้ เรามาดูกันนะครับ คนที่เขาหยามคุณไว้เนาะเขาจะได้เห็นอะไรจากคุณ จะได้เห็นว่าคุณนั้นมีความโดดเด่น แล้วก็ไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ อะไรก็ขวางคุณไม่ได้นะครับ ชีวิตมีหวังชีวิตไปต่อได้เสมอ มีเสน่ห์โดดเด่นนะครับ อนาคตไกลนะ จะได้เห็นว่าคุณทำได้จริงนะครับ คุณตั้งเป้าไว้ว่าจะทำอะไรคุณก็ทำได้จริงๆนะครับ จริงจังตั้งใจ ตั้งมั่นทำแล้วทำได้จริงทำแล้วสำเร็จจริงนะครับ พวกเขาจะได้เห็นคุณนั้น ได้มีความสุข พวกเขาจะได้เห็นคุณนั้นได้รับโอกาสดีๆ โอกาสที่ทำให้คุณนั้นใจฟูชื่นใจนะครับ แล้วพวกเขาจะได้เห็นว่าคุณนั้น ได้รับการตอบรับที่ดี นะครับ ได้รับการต้อนรับที่ดีไม่ว่าจะเรื่องอะไร นะ เดี๋ยวพวกเขาจะได้เห็น คุณใน จังหวะที่ดีขึ้นนะครับ จะได้เห็นคุณในจังหวะที่ดีขึ้น โชคเข้าข้างคุณนะครับ สำเร็จ สมหวัง นะครับ พวกเขาจะได้เห็นว่าเรื่องที่มันยากที่จะตัดสินใจนะ คุณจะตัดสินใจได้นะครับ คุณจะตัดสินใจได้แล้วก็เรื่องยากๆที่มันตัดสินใจได้ยากนั้นนะ คุณ จะพินิจพิเคราะห์แล้วก็จัดการ มันได้ อย่างสมเหตุสมผลนะครับ พวกเขาจะได้เห็นว่าคุณได้รับการถ่ายทอดวิชา จากผู้ที่มีความรู้นะครับ พวกเขาจะได้เห็นว่าคุณนั้นมีผู้ที่มีความรู้ อุปถัมภ์หรือ ให้คำแนะนำนะครับ วิชาที่ดี ความรู้ที่ดีนะครับคุณจะได้รับแล้วก็ได้เห็นฉากที่ ความดีของคุณนั้นปรากฏนะครับ คุณตาม ระเบียบดีนะครับ คุณทำตามศีลธรรมดีจารีตประเพณีได้อย่างดีนะครับ คุณเป็นคนที่มีระเบียบวินัยแล้วก็ เคร่งจารีตประเพณีเป็นคนดีคนหนึ่งเลยนะครับ เขาจะได้เห็นฉากที่คุณนั้นตัดสินใจ อย่างเฉียบขาดนะครับ ตัดสินใจด้วยเหตุผลตัดสินใจได้ดีมากๆนะครับ ตัดสินใจได้ดีมากๆตัดสินใจด้วยเหตุผลแล้วก็มีประสิทธิภาพสุดๆเลยนะครับ เห็นคุณทำมาค้าขึ้น เห็นคุณขยันขันแข็ง เห็นคุณก้าวหน้าพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆงานเยอะก็จัดการได้ขยันขันแข็ง กระปี้กระเป๋านะครับ ยิ่งงานมาเงินก็ยิ่งมา ทำสิ่งนี้เสร็จแล้วทำสิ่งต่อไป ต่อได้อีกนะครับ เขาจะได้เห็นผลงานอันโดดเด่นของคุณนะครับ เขาจะได้เห็นว่าคุณนั้นหยิบจับ งานหรือบางสิ่งแล้วทำออกมาได้ดี ประสบความสำเร็จ แล้วก็โดดเด่นด้วยนะ ไม่ใช่ว่าแค่ทำได้ดีนะ ทำได้โดดเด่นเลยนะครับ เขาจะได้เห็น ว่าคุณนั้นก็ มีดีนะครับ มีดีแล้วก็ เห็นว่าคุณนั้น ทำดีแล้วได้ดีนะครับ ช่วยเหลือผู้คน มีน้ำใจ แล้วผู้คนนั้นก็ได้ช่วยเหลือคุณตอบแทนคุณอย่างสมเหตุสมผลนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เรียกได้ว่าจะได้เห็นฉากที่ ไปได้สวยนะครับ พวกคนที่หยามคุณไว้กำลังจะได้เห็นฉากที่ไปได้สวยของคุณนะครับ ฉากที่งานยากคุณก็จัดการได้ แล้วก็อะไรอะไรก็เป็นใจนะครับ แล้วความดีที่คุณได้ทำไว้ผลบุญกุศลที่เคยได้ทำไว้ก็ ช่วยเหลือ เกื้อหนุนคุณอยู่เสมอนะครับ ความเก่งก็มีตั้งใจจริงทำได้จริงนะครับ ตามนี้นะครับคนที่เลือกไพ่กองที่1มาจนถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะครับขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาการกด Super Thanks อย่าให้ลำบากตัวเองนะครับ แค่มารับชมผลงานของต้นนี่ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วที่สำคัญขาดไม่ได้เลย ทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้นทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของทุกท่านให้เป็นวิทยาทาน ชื่นใจที่สุดเลย เราเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ คนที่เลือกไพ่กองที่2พวกที่หยามคุณไว้กำลังจะได้เห็นอะไรจากคุณ เรามาดูกันนะครับ เขาจะได้เห็นว่า คำเหยียดหยามของพวกเขานั้น ทำอะไรคุณไม่ได้นะครับคุณไม่ได้สะทกสะท้านกับคำเหยียดหยามของพวกเขานะครับ ไม่มีผลเลยนะครับ และคุณก็ ระมัดระวังตัวดีนะครับคุณเป็นคนที่ระมัดระวังตัวดีนะครับ ป้องกันตัวได้เป็นอย่างดีนะครับทำอะไรคุณไม่ได้นะครับ แล้วเขาก็จะได้เห็นคุณนั้น ได้มีโอกาสดีๆ โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องทรัพย์สินนี่แหละเนาะ เขาจะได้เห็นความรวยของคุณ จะได้เห็นความมั่งคั่งอู้ฟู่ของคุณจะได้เห็นความมีกินมีใช้ของคุณนะครับ อยู่ที่สถานะนะครับอยู่ที่สถานะของแต่ละคนนะ ว่าจะได้ประมาณไหนนะครับแต่ว่าที่แน่ๆพวกคนที่หยามคุณไว้ก็จะได้เห็นการอยู่การกินของคุณการใช้ชีวิตของคุณที่มันดู มีกินมีใช้นะครับ แล้วก็ อาจจะได้เห็นกับตาเลยว่าคุณนั้นได้รับโอกาส เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินนะครับ แล้วก็คนพวกนี้จะได้เห็นความเก่งของคุณ นะครับจะได้เห็นว่าคุณนั้น มีมุมที่ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดและชาญฉลาดนะครับ คุณเป็นคนที่ตัดสินใจได้เฉียบขาดคนหนึ่งเลยนะไม่มีอารมณ์มาเกี่ยวข้องนะไม่มีอารมณ์ส่วนตัวมาเกี่ยวข้องเหตุผลล้วนๆนะครับผล หวังผลแล้วก็ใช้เหตุผลในการตัดสินใจนะครับพิจารณาด้วยเหตุผลล้วนๆว่าคุ้มค่าหรือไม่นะครับ เป็นการ ตัดสินใจที่ชาญฉลาดนะครับ พวกเขาจะได้เห็นว่าคุณนั้น มีทักษะในการเรียนรู้ ดี กว่าที่คิดนะครับ คุณกระตือรือร้นคุณใฝ่เรียนรู้คุณพัฒนาตัวเองกว่าที่พวกเขาคิดนะครับ แล้วเขาจะได้เห็นว่า คุณนั้นนะ จริงจังแค่ไหนนะครับ ทำอะไรทำได้จริงๆนะครับ คิดจะทำอะไรทำได้จริงๆสำเร็จตามเป้าจริงๆนะครับตั้งเป้าอันใดไว้นะครับทำได้จริงตามเป้าจริงๆนะครับจริงจังมากนะครับ เป็นคนจริงจังจริงๆนะครับจริงจัง พูดจริงทำจริงนะครับแล้วก็สำเร็จจริงๆนะครับ ความผิดหวัง หรือเรื่องร้ายๆกระทบกระเทือนจิตใจ เจ็บได้ไม่นานนะครับ เจ็บได้ไม่นาน มันไม่มีหรอกคนที่ จะไม่รู้สึกอะไรเลยกับเรื่องที่มันผิดหวังหรือกระทบกระเทือน ทางใจนะครับแต่นั่นแหละ เจ็บได้ไม่นานนะครับเจ็บได้ไม่นาน เดี๋ยวก็ดีนะครับมีภูมิคุ้มกันนะครับ พวกเขาจะได้เห็นฉากที่คุณผิดหวังนะครับ เห็นฉากที่คุณผิดหวังไม่เป็นดังหวัง ก็จริงนะครับ อาจจะได้เห็นนะครับแต่ก็นั่นแหละคุณก็ยังมีข้อดีอยู่ดีนะครับถึงแม้จะเกิดเรื่องที่มันดูผิดหวังดูไม่เป็นไปตามเป้าให้เขาเห็นนะครับเขาอาจจะล้อนะครับเขาอาจจะมีคำเหยียดหยามเข้ามา ล้อ ก็ทำอะไรคุณไม่ได้นะครับเพราะว่ามันยังมีจุดที่ว่า ถึงไม่ได้เท่าตามเป้าแต่มันก็ได้ระดับหนึ่งอยู่นะครับ มันก็ยังมีข้อดี มีผลงานมีอะไรดีๆให้เห็นอยู่นะครับ พวกเขาจะได้เห็นว่า สำหรับคุณนั้นไม่มีทางตันนะครับ สำหรับคุณนั้นไม่มีทางตันนะครับปัญหารอบด้านนะปัญหารอบด้าน บีบเข้ามาแค่ไหนคุณก็จัดการได้หมดนะครับ คุณก็คิดหาทางออกได้หมดจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าคิดไม่ได้นะครับ มีปัญหาเข้ามารอบด้านก็คิดออกคิดได้หมดนั่นแหละนะ แล้วก็เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์นะครับคุณวางแผนระยะไกลได้นะ คุณวางแผนระยะยาวได้นะครับ วางแผนระยะยาวได้ วางแผนรับมือระยะยาวได้ไม่ว่าเรื่องอะไรนะครับวางแผนอนาคตระยะยาวได้ด้วยนะ มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ไม่แปลกใจเลยว่า ไม่ว่าจะเจอปัญหาที่ จวนตัวแค่ไหนก็คิดทางออกได้อยู่เสมอนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นปัญหาอะไรเข้ามาถาโถมหรือสถานการณ์ที่มันท้าทายที่มันยากเนาะ คุณก็ ผ่านมาได้นะครับคุณก็จัดการได้นะครับ เรียกได้ว่า จะทำอะไร ให้คุณเจ็บให้คุณผิดหวังมันก็ทำให้คุณเจ็บได้ไม่นานนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ดั่งใจ ก็เจ็บได้ไม่นาน แต่ที่แน่ๆ สิ่งที่พวกคนเหล่านั้นจะเห็นก็คือการมีอยู่มีกินของคุณการที่คุณดูแลตัวเองได้ตัดสินใจได้ดีตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดนะครับ ทำอะไรทำได้จริงนะครับแม้จะมีเรื่องผิดหวังไม่เป็นดังหวังแต่มันก็ยังมีความสำเร็จที่ คุณอยากได้อยู่พอสมควรถึงแม้จะได้ไม่ตามเป้าที่คุณคาดหวังไว้มันก็ยังได้อย่างที่คุณหวังนะครับ ทีนี้ ปัญหาที่คิดว่าจะประเดประดังหนักถึงขนาดที่ว่าน่าจะไม่มีทางออกแต่คุณก็มีทางออกอยู่ดีนะครับ คุณจัดการได้จริงๆนะครับตัดสินใจได้จริงๆวางแผนได้ตัดสินใจได้ในที่สุดนะครับไม่มีทางตัน อะไรก็หยุดคุณไม่ได้นะครับ คำเหยียดหยามก็ทำอะไรคุณไม่ได้ แก้ได้หมดเลยนะครับ แก้ได้หมด อาจจะมีกระทบกระเทือนจิตใจบ้างนิดหน่อย แต่สุดท้ายมันก็กลับมาดีนะครับ เนาะ นี่คือสิ่งที่พวกคนที่เหยียดหยามคุณไว้กำลังจะได้เห็นจากคุณนะครับ ล้ม ก็ลุกขึ้นมาได้ ล้มก็ล้มไม่สุดนะครับ แถมยังได้ดี ให้เห็นอีกต่างหากนะ ตามนี้นะครับ มาจนถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลย ทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจ ทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของท่านให้เป็นวิทยาทาน ชื่นใจที่สุดเลย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ คนที่เลือกไพ่กองที่3หรือคนที่เลือกไพ่กล่องนี้นะครับ พวกที่เหยียดหยามคุณไว้ กำลังจะได้เห็นอะไรจากคุณนะครับ พวกเขาจะได้เห็นอะไรจากคุณ พวกที่เหยียดหยามคุณไว้ เห็นคุณได้รับ ข่าวดี เห็นคุณได้รับข่าวดี ในเรื่องต่างๆ พาร์ทชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ เห็นคุณได้มีความสุข นะครับ จะได้เห็นคุณ มีความสุข ไม่มีอะไรที่กดดันคุณได้นะครับ แล้วก็เห็นคุณทะเลาะ กับชาวบ้านแล้วก็ได้รับชัยชนะนะครับ <laughs> มีเรื่องปะทะ มีเรื่องที่ต้องสู้ มีเรื่องที่ต้องปะทะ มีเรื่องที่ต้องชนนะครับ แต่ก็นั่นแหละชนะนะครับ ทะเลาะจริงนะครับ ไม่ลงรอยจริงๆ ทะเลาะจริง แต่คุณก็ชนะนะครับ จะได้เห็นว่า คุณนั้น แม้จะเกิดเรื่องที่ กระทบกระเทือนจิตใจอย่างหนัก ผิดหวัง ไม่เป็นดังใจนะครับ สุดท้ายคุณก็กลับมาดี นะครับ ก็กลับมาดีได้เหมือนเดิม เจ็บก็เจ็บไม่นานนะครับ เจ็บจริงๆหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับ เหมือนเจ็บไม่นานนะครับ เนี่ยคุณอยู่ด้วยตัวเองได้นะครับ มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเอง ปนเปื้อปฏิบัติตัวเองให้มีความสุขได้โดยไม่ต้องพึ่งพาใครหรอกนะครับ มีพร้อมทุกอย่าง มีให้กินมีให้ใช้นะครับ แล้วสิ่งที่ ว่ามันยากลำบาก พวกเขาจะได้เห็นว่าคุณ สุดท้ายคุณก็ทุ่มสุดตัวจนสำเร็จมันจนได้นะครับ ทุ่มสุดตัวจนมันสำเร็จจนได้นะครับ สำเร็จตามเป้าจนได้ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณทำนะครับ เนี่ย เขาจะได้เห็นคุณนั้นใช้ตังค์ นะครับ <laughs> จะได้เห็นคุณนั้นมีโอกาสดีๆทางการเงินเข้ามา ได้รับโอกาส ในการทำมาหากิน นะครับ มีให้กินมีให้ใช้นะครับ อู้ฟู่ร่ำรวย หวือหวา แล้วแต่สถานภาพของแต่ละคนนะครับ แต่ที่แน่ๆ เห็นคุณนะมีอันจะกินแน่นอนนะครับ พวกเขาจะได้เห็นว่าคุณนั้นมีอันจะกินแน่นอน เนี่ย พวกเขาจะได้เห็นคุณนั้นมีความมั่นคง ทางการเงินนะครับ สำหรับคุณนั้นคุณจะพอใจฐานะทางการเงิน ความมั่นคงทางการเงินของตัวเองสักเท่าไหร่ ไม่รู้นะ ไม่แน่ใจว่าคุณพอใจหรือยังนะครับ แต่สิ่งที่พวกเขาจะได้เห็นคือคุณดูมีความมั่นคงทางการเงินจังเลย ดูมีตังค์จังเลยนะครับ ดูมีตังค์ ดูมีความมั่นคงทางการเงินจังนะครับ แล้วก็ พวกเขาจะได้เห็นว่าคุณนั้น ทำงานหนักได้นะ ทำงานหนัก สู้งานหนัก ไหวนะครับ ไหว ทำงานหนัก สู้งานหนักนะครับ จัดการได้นะ แม้จะหนักแต่ก็รับมือไหว รับมือได้นะครับ แล้วก็จะได้บ่นว่า ได้ดีแล้วก็หลีกปลีกวิเวกไปคนเดียวนะ แล้วพวกเขาก็จะไม่ค่อยได้เห็นคุณนะครับ ไม่ค่อยได้เห็นคุณเพราะว่าคุณจะปลีกวิเวก ไม่ได้เจอตัวง่ายๆนะครับ ไม่ได้เจอตัวง่ายๆเลย โผล่มาอีกทีมีความรู้ มีความสามารถ มีเรื่องอะไรดีๆ ให้เห็นอยู่ นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะ คนที่เลือกไพ่กองที่3พวกคนที่เกียบหยามคุณไว้กำลังจะได้เห็นคุณนั้นมีข่าวดีเกิดขึ้นในชีวิต เห็นคุณมีความสุข แล้วก็ จะเห็นคุณกล้าทะเลาะนะ แล้วก็ทะเลาะแล้วก็ได้รับชัยชนะซะด้วยนะครับ ส่วนเรื่องที่กระทบกระเทือนจิตใจ เจ็บจริงนะครับ เจ็บจริง แต่ก็เดี๋ยวก็ลุกขึ้นมานะครับ บางทีก็น่าจะถามว่าตกลงนี่เจ็บจริงหรือเปล่านะครับ เจ็บแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะครับ สุดท้ายก็ดูแลตัวเองนะครับ ดูแลตัวเองมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองนะครับ มีความสามารถในการปรนเปรอความสุขให้กับตัวเองนะครับ สิ่งไหนที่ว่ายาก ก็จัดการได้นะครับ ทุ่มเทสุดแรงกายแรงใจ สำเร็จตามเป้าตามที่หวังเลยนะครับ โอกาสทางการเงินมีให้นะครับ ความมั่นคงทางการเงินก็มีนะครับ งานหนักจัดการได้รับมือไหวนะ จัดการได้รับมือไหว งานหนักก็ทนงานหนักก็สู้นะครับ แล้วก็เก็บตัวด้วยเนี่ยเก็บตัวไปซุ่มทบทวนตัวเองหาความรู้ให้กับตัวเองนะครับไม่ค่อยได้เจอหรอกโผล่มาอีกทีก็มีเรื่องอะไรดีๆแล้วเล่าให้ฟังนะครับ โผล่มาอีกทีก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเป็นอย่างนี้นะคนที่เลือกไพ่กองที่3มาจนถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาการกด Super Thanks อย่าให้ลำบากตัวเองนะครับแค่มารับชมผลงานของต้นนี่ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วนะครับที่สำคัญขาดไม่ได้เลย ทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้นทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของท่านให้เป็นวิทยาทาน ชื่นใจที่สุดเลย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ